สีเฮสีแก้ววันท่าแล้วให้สมพรศรีสุโธแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทาย่อวายญาสีปฐมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดาลตวน ขอให้บนสู่คำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างชิวพระไตแก้วหูเฮืองแล้วแน่พร วอนอินทาพมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดิ์ฟ้านาคาเจ้าพระจาริญ เสินทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งวังนาคราชพระบาทไทยเงิน ดี สีเฮสีแก้ววันท่าแล้วให้สมพรศรีสุโธแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทาย่อวายญาสีปฐมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดาลตวน ขอให้บนสู่คำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างชิวพระไตแก้วหูเฮืองแล้วแน่พร วอนอินทาพมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดิ์ฟ้านาคาเจ้าพระจาริญ เสินทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งวังนาคราชพระบาทไทยเงิน ดี ขอวันทาย่อวายญาสีปฐมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดาลตวน ขอให้บนสู่คำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างชิวพระไตแก้วหูเฮืองแล้วแน่พร วอนอินทาพมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดิ์ฟ้านาคาเจ้า